คำเตือน คลิปนี้สื่อถึงการทดลองจากพลุและประทัดอาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่รุนแรงไปบ้างแต่ทุกคนก็สามารถดูได้นะเด็กที่มีอายุน้อยกว่าสิบสองปีควรใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่เดี๋ยวไปชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พี่เดอะกายด้วยนะครับ Let's go ก็ขอสวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะวันนี้บรรยากาศดีนะฮะวันนี้พี่มีประทัดมารีวิวอีกแล้ว นี่ครับ ประทัด chicken chicken นะครับสามเด้งแล้วก็ ประทัดหมูป่านั่นเองอันนี้เขาเรียกว่าสองเด้งนะฮะนี่เห็นไหม อันนี้น่าจะเป็นสามเด้งนะฮะสามเด้ง กับ สองเด้งนะฮะอ่ามีข้อควรระวังให้อ่านด้วยเห็นไหมอยู่ข้างหลัง เดี๋ยวอ่านให้ฟังนะทุกคน อ่า เล่นอยู่ในการควบคุมดูแลของผู้ใหญ่นะฮะ เล่นในที่โล่งกว้างนะฮะขีดแล้วโยนจากตัวทันทีห้ามขีดแล้วโยนใส่ผู้อื่นนะครับนี่คือคำเตือนจากกล่องนี้นะคือเป็น เป็นประทัดที่ดีมากนะฮะมีคำเตือนคำอะไรให้น้องๆได้อ่านดูด้วยนะอ่าอันนี้เคยทำคลิปไปแล้วนะจุดไปปลาลอยเลยนะนี่ สามเด้งนะครับจุดในน้ำก็ไม่ดับนะครับ โอเคนะฮะวันนี้เราจะมาลองจุดเจ้าสองเด้งกับสามเด้งนี่รวมกันนะฮะเห็นไหม ประทัดสองอย่างนี้นะฮะอ่าจะจุดแล้วรวมกัน ดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะจะออกมาในรูปแบบไหนนะครับโอเคถ้าเราหาเอ้ยถ้าเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทดลองกันเลยครับผม โอเคครับพี่ก็จะขอปรับกล้องลงมาประมาณนี้นะหลังจากนั้นเราก็จะทำการแกะออกมาเลยครับ ฉีกออกมาเลยจะดูซิว่าข้างในมันมีกี่อัน อ่าแท่งแดงแจ๋เลยนะ โอ้โหดินปืนร่วงหมดเลยทุกคน หุ้ยไปโดนอะไรมาเนี่ย โอเคไม่เป็นไรครับ ขอเรียงเลยนะ เรียงเลยนะครับ ลองจุดพร้อมกันดูนะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ อ่า นี่นะ จากนั้นเป็นคิวของนี่เลยครับหมาป่านะฮะ อ่านี่ก็แท่งแดงนะครับแท่งแดงเหมือนกันนะ อ่า วางเลยครับเรียงเลย โอ้โห ทิ้งไปเลยไอ้ไอ้ที่มันไม่ดีทิ้งไปเลยครับเนี่ย โอ้โหพังหมดเลย โอ้โห อ่ะยังได้อยู่นะ ทุกคน โอ้เห็นไหมครับ เดี๋ยวพี่จะของัดขึ้นมาอ่ะ มันจะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับทุกคนโอ้โห สวยไปเลยใช่ไหมล่ะหลังจากนั้นนะครับ ถอยออกมาถอยออกมา เดี๋ยวพี่จะใช้นะครับ เดี๋ยวพี่จะขอใช้น้ำมันลอนสันนะฮะในทำในการทำการ หยอดลงไป อ่า เพื่อทำการจุดนะครับ โอเค หากเราพร้อมแล้วนะครับ เราจะได้ทำการจุดกันแล้ว จะขอตั้งไว้อย่างนี้นะฮะแล้วก็จะจุดนะสองสาม เอาติดแล้วติดติดแล้ว เร็วเร็วเร็ว เอาโอ้โอ้ โอ้สุดยอดเลย สาม เอาติดแล้วติดติดแล้ว โอ้ โห สุดยอดไปเลยนะครับทุกคน ไปดูไปดูไปดูเหลืออะไรมั่ง อ่ะดูนี่สิ ก็ยังเหลือนะ โอเคกระเด็นหายไปหมดเลยนะทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับ slow motion เมื่อกี้ <laughs> นึกว่าไม่ติดนะเออมันก็ติดหมดเลยนะครับโอ้โหเด้งใหญ่เลยเด้งตุ้มตามตุ้มตามเลยโอเค เฮ้ยเหนื่อยเหมือนกันนะ วิ่งหนีนะฮะ วิ่งหนีระเบิด <laughs> โอเคจบคลิปนี้แล้วพี่กายก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณน้องๆที่เข้ามาติดตามหรือคอมเมนต์ดีๆหรือใครมีคอนเทนต์ดีๆนะครับคอมเมนต์มาได้เลยพี่กายพร้อมทำให้เสมอนะครับโอเคจบคลิปนี้แล้วพี่กายก็ขอตัวลาไปก่อนจริงๆแล้วสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ